ทุกๆที่ มีทางไป ทางที่ชีวิตเติบโต ร่มเย็น ทางที่ทุกคนได้พึ่งพิง ทางที่พาเราไปข้างหน้า หลากหลาย ทางตรง ทางแยก ทุกๆทางพาเราเดินมาได้ไกล 70 กว่าปีที่ทรงเพียรหาหนทาง ฝากไว้ เพื่อคนไทยได้ก้าวต่ออย่างยั่งยืน น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด